เอาคุณผู้ชมคะเดี๋ยวช่วงหน้าพามาดูภาพฟูลมูนกันหน่อยเขาบอกในรอบหลายปีแล้วมันสวยอย่างที่สุดถ้าคุณผู้ชมอยากรู้สวยขนาดไหนติดตามช่วงหน้าค่ะ
จะเมนูไหน ก็อร่อยเต็มที่ได้เหมือนกัน กับเป๊ปซี่และเป๊ปซี่ไม่มีน้ำตาล เป๊ปซี่ไหนก็อร่อยเหมือนกัน
โอ้ยโอ้ยคุณยายระวังช่วยยังไงดีนะ
ใหม่โฟร์โมสโอเมก้าสามหกเก้า Smart One Plus มี ดี เอช เอ สิบมิลลิกรัมสฟิงโกไมอิลินและโอเมก้าสามหกเก้า
เฮลิคอปเตอร์รถน้ำ
ใหม่โฟร์โมสโอเมก้าสามหกเก้า Smart
ครบดีถูก ห้าจี
มือถือ ห้าจี รุ่นฮิต เริ่มต้นเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาท ใครก็คว้าได้
เก้าร้อยเก้าสิบ บาท
รีบซื้อเลยที่ ดี แท็ก ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้
มือถือ ห้าจี คุ้มจริงที่ ดี แท็ก
ทิวลี่ทวินสองชิ้นอร่อยฟินทุกจังหวะ
อืมทำไมอร่อยขึ้นกว่าเดิมอีกอะ
เนี่ยเนสกาแฟ Blend and Brew สูตรใหม่หอมขึ้น กลมกล่อมขึ้น
เนสกาแฟ Blend and Brew สูตรใหม่
สูตรเนี้ยลองแล้วรักเลย
เมื่อก่อนนะจะย้อมผมต้องไปทำที่ร้านเสียเวลามาก ดีนะที่น้องแพนแนะนำโอเคเฮอร์เบิลเนี่ย
ค่ะทำเองที่บ้านก็ได้แค่สระ
กลิ่นก็ไม่ฉุนปิดผมขาวได้สนิทดูเป็นธรรมชาติ
มีหลายเฉดสีด้วยนะคะ
โอเคเลยปิดผมขาวง่ายๆไม่แห้งเสียโอเคเฮอร์เบิล
ยุคนี้ต้องราคาดีคุณภาพไม่ drop Baby Love Play Plants Premium ซึมซับรสถึง สิบ ชั่วโมงแห้งสบาย คุณภาพดีว้าวราคาดีเวอร์ใช้เลย
ใช้เทพไทยที่มีฟลูออไรด์เป็นยังไงบ้างครับ
ช่วยดูแลสุขภาพเหงือกและป้องกันฟันผุได้ดี
ช่วยให้ปากสะอาด
ช่วยลดคราบฟัน
เพราะมีสมุนไพรหลายชนิด
ช่วยลดกลิ่นปากด้วยค่ะ
มีฟลูออไรด์ด้วยครับยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
คุ้มสุด
ๆอาจไม่คุ้มอย่างที่คิดนะครับ ใช้ Harpic Power Plus ทรี in วัน สูตรเข้มข้นเกาะขอบโถได้นานขึ้นแค่ขวดเดียวจัดการคราบติดแน่นฆ่าเชื้อโรค เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ คุ้มกว่าถึง ห้า เท่า ใช้ Harpic Power Plus ทรี in วัน
ฝ้าแดดลึกจุดดำผิวหมองคล้ำใต้ตา ครั้งแรกกานิเย่แอมพูเซรั่มวิตามินซีผสานไนอาซินาไมด์เข้มข้นสูง สามเปอร์เซ็นต์ช่วยลดเลือนฝ้าแดดหรือ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ช่วยลดเลือนจุดดำผิวหมองคล้ำใต้ตา สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
ใน หก วัน
แบบโดสแค่ สามสิบเก้า บาท
กานิเย่ธรรมชาติในแบบคุณ
เวลาที่คุณซื้อรถมือสองแล้วตรวจเช็คไม่ดีคุณก็จะได้ ตัวปัญหาติดรถมาด้วย
จบปัญหาซื้อขายรถมือสอง
ที่คอซัม
รถทุกคันผ่านการตรวจเช็ค หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า จุดไม่เคยผ่านอุบัติเหตุหนักน้ำท่วมหรือไฟไหม้ฟรีประกันคุณภาพรถหนึ่งปีเต็มรับประกันคืนเงินภายในห้าวันพร้อมบริการสินเชื่อจากพันธมิตรธนาคารชั้นนำ
ซื้อขายรถมือสองมั่นใจง่ายมันนับหนึ่ง สอง
ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบิน แก้ท้องอืด แก้ปวดท้อง แก้ท้องเสีย ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบินฝาเขียว อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
เฮโมวิตโกมีวิตามินและเกลือแร่รวม สิบห้า ชนิด ยาบำรุงร่างกายเฮโมวิตโกวันละ หนึ่งเม็ด อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
เลแม็กซ์ Extra Crunch กลิ่นปูผัดผงกะหรี่ ความมันครั้งใหม่ กรอบแน่นกับแผ่นหยักใหม่สะใจทุกครั้งที่ เลแม็กซ์ Extra Crunch ธรรมดาโลกไม่มัน
ว้าวหุ่นเลิศแต่หน้า
จุดดำและริ้วรอยทำให้ดูแก่กว่าวัย ใหม่ฮอนเซรั่มอัปเกรดด้วยวิตามินซีและไฮยาคอลลาเจน ห้าสิบ เท่า ช่วยลดเลือนจุดดำและริ้วรอยเผยผิวดูอ่อนเยาว์
อัลบั้มแรกเลยนะ
โห ไม่เปลี่ยนเลยค่ะ
ใหม่ฮอนเซรั่ม
ทุกครั้งที่ได้ยินเสียงนี้ คุณล็อกได้ดังใจ
ด้วยเรโซนา Triple Lock Protection ล็อกความแห้งสบาย ล็อกความสดชื่น ช่วยลดเหงื่อและระงับกลิ่นกาย ล็อกความหอมยาวนานตลอดวันเรโซนาล็อก ล็อก ล็อก active เบอร์ไหนก็รอดเรโซนาล็อก
โปรแรงเปิดเมืองลดสนั่น สาม วันเท่านั้นที่โลตัส กุ้งขาวใหญ่กิโลกรัมละ สองร้อยห้าสิบห้า บาท มรกตน้ำมันปาล์มขวดละ หกสิบสี่ บาท น้ำทิพย์น้ำดื่มพิเศษ สาม แพ็ค หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาท ถึง สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้
โรลเลอร์โคสเตอร์จัมโบ้มันฝรั่งแผ่นใหญ่ ใหญ่ใหญ่โรลเลอร์โคสเตอร์จัมโบ้อร่อย
อยากออกไปสนุกแต่อากาศร้อนทำให้ผมมันและคัน ใหม่ Dove Fresh Nourishment ช่วยลดความอับชื้นและอาการคันหนังศีรษะ Refresh ผมสดชื่น นุ่มถึงปลาย Dove แชมพู micellar ยอดขายอันดับหนึ่ง
แม่ว่าสิ่งที่ทำให้เขาพิเศษ คือพลังของการยิ้มสู้ไม่เคยถอย
อยากผิวดูใสแต่ไม่อยากเหนอะนี่ก็แห้งไป ต้องซิตรากับซิสผิวดูใสชุ่มชื้นนานซิตราสูตรใหม่ โลชั่นบางเบา พร้อมไฮโดรคอลลาเจนซุปเปอร์ซีและช่วยกันแดด ผิวดูใสฉ่ำใน ห้า วัน สูตรใหม่ซิตราน้ำหอม ลองเลย
สนับสนุนโดย คาร์ ยี่สิบสี่ ศูนย์รวมรถมือสองคุณภาพดีที่เดียว ซื้อขายเทิร์น
กลับมาช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปดูภาพสวยสวยจริง ๆ ค่ะ ไม่ได้โม้นะคะ นี่เป็น